เปิดภาพเซตแรกอั้มพัชราภาเช็คอินทะเลในรอบปีไม่ผิดหวังจริงๆ เรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมายอมรับกลัวโควิด สิบเก้า มากๆ จนแทบไม่ออกจากบ้านไปไหนเลยสำหรับซุปตาสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ แต่เมื่อสถานการณ์เริ่มดีขึ้น สาวอั้มก็เริ่มกลับมารับงานอีกครั้ง และเร็วๆนี้กำลังจะมีหนังใหม่ละครใหม่ๆ ให้แฟนๆได้ติดตามกันจนหายคิดถึงไปเลยล่าสุดสาวอั้มก็มีเวลาว่างไปเที่ยวพักผ่อนชิลๆที่ทะเลก่อนที่จะกลับมาลุยงานจริงจัง โดยสาวอั้มได้โพสต์ภาพอวดลุคทั้งสวยทั้งแซ่บ แวบไปทำบุญปล่อยปูปล่อยปลาคืนสู่ทะเล เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งใจบุญไม่เปลี่ยนไปเลย ว่าแต่ทริปนี้จะมีชุดบิกินี่แซ่บๆให้ติดตามกันไหมคะสาวอั้ม